พี่ชื่อจุฑาทิพย์นามสกุลทองคำสุขแต่ทุกคนจะรู้จักกันในนามของครูแอ๊ดค่ะ พี่จะมีงานหลักก็คืออยู่ที่ Nursing Home ที่แลนวิก ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยพี่ก็จะมาสอนรำมาตั้งชมรมขึ้นค่ะ ชมรมของพี่ตอนนี้ตั้งชื่อว่าชมรมอนุรักษ์ไทยจะสอนทุกวันอาทิตย์ที่โบสถ์สแตนมอร์โรดค่ะ คือ สอนเนี่ยจะเป็น basic ของการรำนาฏศิลป์ไทยจริงๆเลยซึ่งเป็นต้นฉบับจริงๆเพราะว่า พี่มีความรู้ทางด้านนี้มาโดยตรงใช่ไหมคะก็อยากที่จะถ่ายทอดให้เด็ก ได้รู้ถึง แบบพื้นฐานของการรำจริงๆอะค่ะ ก็จะสอนเด็กจากขั้นพื้นฐาน จากการตั้งวงจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเด็กจะต้องรู้ท่า basic ของการรำตั้งแต่ต้นค่ะคือจริงๆแล้ว การเริ่มรำ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องรู้จักการตั้งวงตั้งวงก็คือการตั้งวงก็ต้องรู้ว่าตัวนางตั้งวงแค่นี้นะตัวพระตั้งวงสูงนะหรือจะเป็นการจีบเนี่ยอย่างเด็กหรือคนที่ไม่มีความรู้เลยจีบนี้จีบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเด็กนาฏศิลป์จริงๆอ่ะจีบอย่างนี้นะ มือทุกนิ้วทุกนิ้วต้องกลายออกไปต้องจีบอย่างนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นเบสิกต้นๆการตั้งวงการจีบการเอียงนะคะการยกเท้า อย่างนี้คือเรียกว่าเป็นเบสิกของการรำนาฏศิลป์ไทยค่ะพี่แอ๊ดมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2000 ปลายปีค่ะก็เกือบ10 ปีแล้วเริ่มต้นที่พี่มาซิดนีย์เนี่ยตอนปีแรกๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไร ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นความบังเอิญซึ่งอยู่ตรงร็อกเดลแล้วพี่จุไลอะนะคะซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการของททท.เนี่ยแกไปเปิดบูธที่ร็อกเดลพลาซ่าเราก็ ไปยืนดูอุ้ยมีลำนี่มันเหมือนว่าอยู่ในสายเลือดน่ะพอมีลำเราก็จะไปดูแล้วไปยืนดูนี่ก็แฟนนะคะเขาก็รู้จักกับ แบบเขามาอยู่ที่นี่นานเขาบอกไปสิเข้าไปหาพี่คนนี้สิพี่คนนี้อยู่ททท.เพราะว่าเราก็จบมาอะไรเงี้ยก็ไปแนะนำตัวกับพี่จุไลพี่จุไลแกบอกอุ้ยดีเลยอยากได้มาช่วยงานอะไรเงี้ยก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยแกก็เรียกเข้ามาช่วยงานททท.แล้วแกก็รู้ว่าเราเป็นครูเนี่ยไม่ต้องไปแสดงนะคืออยู่เบื้องหลัง ซ้อมเด็กให้แกค่ะนะคะแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เหมือนกับจุดประกายไฟว่า เราจบไปนานแล้วเราได้วิชาความรู้เนี่ยกลับมาใช้กับต่างประเทศได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จบจาก โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรโดยตรงเลยที่อยู่ตรงสนามหลวงแต่พี่จบมานานมากแล้วจำได้ว่าประมาณปี 2728นะคะแล้วตั้งแต่นั้นเนี่ยก็คือคลุกคลีกับ การรำอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราทำงานกลางคืนร้านอาหารเนี่ยค่ะ ก็ทำมาอยู่ช่วงหนึ่งพอรู้สึกว่าเริ่มมีอายุแล้วอย่างเงี้ยก็ทิ้งไปก็ไปทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่ง มาถึงที่เนี่ยค่ะก็ได้กลับมาใช้อีกทีหนึ่งพอมาอยู่ตรงนี้เราก็อยากที่จะทำ อนุรักษ์เพราะเหมือนว่าเราไปเห็นเด็กบางทีเด็กรำมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกใจอะว่าเราสอนตัวเองดีกว่าก็เลย จึงอยากตั้งชมรมแต่ไม่มีคนสนับสนุนอะไรมากมายพี่ก็พยายามทำด้วยแรงของพี่เองไม่ว่าจะเป็นแรงเงินแรงใจอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามตั้งชมรมขึ้นมา ซื้อทุกอย่างเองมีทุกอย่างเองเงี้ยค่ะแล้วก็สร้างเด็กขึ้นมากับมือจากเด็กที่ไม่เป็นอะไรเลยจากศูนย์เลยค่ะจนได้ถึงทุกวันนี้ได้ไปโชว์ได้ใช้ ได้ใช้ความรู้ความสามารถให้สังคมอะค่ะ คือเด็กที่อยู่กับพี่เนี่ยจะออกไปจากพี่ก็คือเขาเป็นสาวไปแล้วคือเราจะสอนเขาตั้งแต่เด็กพอเขาเริ่มเป็นสาวอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนอายใช่ไหมเด็กที่นี่เราก็เข้าใจพี่ก็จะแบบว่าจะเก็บเด็กใหม่ๆใหม่ๆมาเรื่อยพี่คิดว่าพี่เริ่มทำนี่มาประมาณสัก 4-5 ปีได้นะคะ 4-5 ปีที่พี่ว่าเริ่มเป็นชมรมเล็กๆกันนะคะการตั้งชมรมของพี่เนี่ยไม่มีการเสียเงินมาเรียน นะคะแบบพี่เนี่ยพยายามให้เด็กมาเรียนเพราะว่าให้ใจเขารักแต่อีกหน่อยเนี่ยถ้าเรามาแล้วเราต้องมีการเสียค่าที่เสียค่าอะไรเนี่ยก็อาจจะมีการแบบช่วยชมรมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่สอนเด็กได้ทุกวัยแต่ วุฒิภาวะของเด็กเนี่ยดีที่สุดเนี่ยประมาณ7 ขวบ ประมาณ6-7 ขวบเนี่ยบางคน5 ขวบก็เคยมาให้พี่สอนแต่อันนั้นคือหมายว่าวุฒิภาวะเด็กของคนนั้นพร้อมที่จะเรียนกับเรามันขึ้นอยู่กับเด็กด้วยแต่ความสามารถที่เราจะสอนเขาเนี่ยเราสอนได้เขาทุกวัยเลยค่ะแม้แต่โตแล้วเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วมาเรียนก็ยังมีค่ะเพราะว่าเขาอยากที่จะไปโชว์ของเขาเองพอเราสอนเขาเสร็จเราก็ให้เครื่องแต่งตัวเขาไปแต่งตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วพี่อยากที่จะ ให้เด็กในรุ่นใหม่ๆหรือเด็กที่เกิดที่เนี่ยค่ะ อยากให้เขาอนุรักษ์ความเป็นไทยถึงแม้เขาจะแบบว่าไม่ได้ 100% น่ะแต่ให้เขาได้รู้นิดๆหน่อยๆซึ่งการที่เข้ามาอยู่ในชมรมเนี้ยอาจจะได้ทั้งวัฒนธรรมไทยและการพูดภาษาไทยเพราะเวลาพี่สอนเนี่ยพี่จะสอนเป็นภาษาไทยแม้กระทั่งจีบตั้งวงเนี่ยฝรั่งที่มาเรียนกับเราเขาก็จะพูดตามเราว่าจีบหรือตั้งวงแล้วเด็กที่มาอยู่ที่เนี่ยซึ่งเป็นลูกครึ่งเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรู้ลักษณะของการรำไปด้วยอะค่ะแล้วเนี่ยมันก็ได้ทั้ง ศิลปวัฒนธรรมและภาษาเข้าไปด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบ มีลูกมีหลานหรือ อะไรก็แล้วแต่หรือตัวเองหรือแม้แต่ตัวเองเนี่ยที่อยากจะเข้ามาเรียนกับพี่เข้ามาช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยเอาไว้เนี่ยก็เชิญได้ค่ะทุกวันอาทิตย์แล้วก็ติดต่อพี่มาได้ค่ะในเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0409155605 ครูแอ๊ดค่ะ